ในพ่อแม่ของเราเนี่ยพี่น้องของเราเนี่ย ดูแลให้ดีช่วยกันประคับประคองกันไปให้ดี ให้มีความสามัคคีอบอุ่นกันให้ดีมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันให้ดี ถ้ามีครอบครัวแล้ว มีภรรยามีสามีมีลูกมีเต้าแล้วก็หันกลับมาดูครอบครัวให้มากขึ้น อย่ามีแต่วิ่งไปหาแต่ข้างนอกหาแต่ข้างนอก หาเงินหาทองหายศถาบรรดาศักดิ์อะไรถูกต้องอยู่จำเป็นอยู่ แต่เราก็ อย่าไปหาซะจนลืมลืมครอบครัวเนี่ยอย่าหาจนลืมดูลืมดูข้างหลังเนี่ย ถ้าเราหาซะจนลืมดูครอบครัวลืมให้ความสำคัญของครอบครัวได้เงินได้ทองมามากมายได้ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์มามากมายแล้วครอบครัวแตกแยกอ่ะ ครอบครัวมีแต่ปัญหาลูกเต้ามีแต่ไอ้ไอ้ขี้เหล้าขี้ยาขี้ฝิ่นขี้คุกขี้ตารางเนี่ยไอ้เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์หามาได้มีความหมายอะไร